พากันนั่งลง นั่งลง แม่ถ่ายรูปกันมึงเด้อ <laughs> ดูสิดูสิ แม่ไปซื้อของมา ก็เลยลงคลิปช้าวันนี้ ดูเด็กสิ เด็กขึ้นเต็มเลยโอ้ยอย่าไปเล่นทิชชู่แม่ ดิ มาเลยมาเลยไปไหนกันหมดเร็วๆ อืม มามามาขึ้นมาเล่นตรงนี้เร็วเร็วเร็วแต่อย่าเล่นทิชชู่แม่นะเขาเขาสิสกิดทิชชู่พังเบิดเลยเด็กหน่อยมื้อนี้เนี่ย อืม นี่คือทำไมแม่ลงคลิปช้าแม่ไปไอซื้อของ ไปช้อปปิ้งมอลซื้อของพี่น้องประจำสัปดาห์ เนี่ย วันนี้ก็หมดไปสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าเหรียญ นะ สี่ร้อยกว่าดอลลาร์ แต่ว่าพวกเสื้อผ้า เสื้อผ้าของเราอีกต่างหากเสื้อผ้าก็หมดไป ได้สองสามตัว พวกเสื้อนงเสื้อในไปซื้อวอลมาร์ทนะพี่น้องเออ หมดไปสองร้อยก็เป็นหมดหกร้อยเมื่อนี่หมดหกร้อยเหรียญ อ่า เขาซื้ออาหารหมาอาหารแมวมันแพงแพงเด้อาหารหมาอาหารแมวขึ้นเยอะเลย แต่ว่าทุกอย่างเขาเฮ็ดเป็นลายไอ้ เป็นลายซันตาคลอสงามๆพี่น้องเห็นบ่ขนาดโคกยังสวยเห็นบ่ โอ้คือดีแต่ว่า <laughs> ลายเขาเป็นซันตา สวยๆดูสิเขาเขาเฮ็ดเป็นเทศกาลเขาหั่นนะพี่น้องสวยงามแต่ฮะ อืม ขึ้นไปขี่เลย ขึ้นไปขี่บน อาหารโอ้ยบักนั่นขึ้นไปทั้งไอ้นั่นเด่นบักได้น้อย ขึ้นไปทั้งอัน ไอ้ที่สำหรับ ขี้เหมียว ได้ได้อาหารมา ได้อาหารลูกๆไปซื้ออาหารลูกๆมาแล้วก็อาหารพ่อ ส่วนอาหารแม่ก็อีกอย่างหนึ่งนะอีกอาหารแม่อีกอยู่ในครัว เมื่อนี่เป็นมื้อซื้อแต่พี่น้อง นี่อาหารบักจอดกัด โอ้ อันนี้เอาแบบใหม่มาลองชิมเบิ่งนะเอาแบบใหม่มาลองชิมดูไอ้ที่เป็นเม็ดเป็นเม็ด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 นุ่มๆนะไม่ใช่เม็ดแข็งนะไม่ใช่อาหารแข็งเขาเขาไม่ให้เขากินอาหารแข็ง กินแต่อาหารที่นุ่มๆแล้วก็ที่จะเป็นคับเป็นอะไรอ้าวอย่าไปขึ้นอาหาร บักอ้วน <laughs> ดูดูดูใครจะน่ารักกว่ากัน อ้าวอ้าวแล้วจะซื้ออันไหนดีเนาะจะซื้อโค้กหรือจะซื้อไอ้ถังขี้เนาะดูสิอืม ซื้อถังขี้แถมแมว เอาไหม นี่พ่อเพิ่นว่า สิไปหาซื้อหมาอีกแล้วพี่น้อง เอ้ยเงือดหลายข่อยว่าอย่าเพิ่มเด้ออย่าเพิ่มอย่าเพิ่มอย่าเพิ่มให้ก็พักสมองก่อนพี่น้องจังซี่ล่ะแต่ว่าสิไปซื้ออันโมมาให้บักจอดว่าซั่นเออ งามไส้ใช่ไหม <laughs> งามใส่แม่นี่ล่ะ แม่ต้องดูแลเด็กเพิ่มอีกแล้วซื้อกับบ่แม่นอันถึกๆได้พี่น้องบักจอดน่ะบ่อันไอ้จอดน่ะสามพันนั่นน่ะพี่น้องสามพันดอลลาร์บักจอดน่ะมันสองพันบักจอดราคาสองพันสองพันสองสองพันสองหรือสองพันสี่นี่ล่ะจำบ่ได้แต่ว่าฮู้แต่ว่าสามพันกว่าบัดนี้ก็สิซื้ออันรวมเบ็ดเสร็จนะซื้อมาเป็นสูตรหมาบ่ล่ะก็บ่จักของเล่นเพิ่นบ่จักไอ้กรงขังแล้วจักที่นอนที่อิหยังนั่นล่ะรวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จไอ้ก็สามพันกว่ามื้อนั่นไปหาบักนั่นนะนั่นเป็นราคาบ้านเฮาก็แสน <laughs> ค่าตัวเป็นแสนนั่นตัวบักจอดนี่แหมมันบ่จอดแต่บ้านนอกเอ้ยตั้งแต่เมืองไทยเฮาก็เป็นแสนเนาะพี่น้องเนาะมันก็แพงเนาะพวกหมาแม่นบ่ล่ะอืมเอาว้ายแต่วันนี้นะให้ให้ห้าบาทก็ไม่เอาแล้วหน้าดำดำลูกถ่ายแม่ ลูกถ่ายแม่หน้าดำดำลูกถ่ายแม่หน้าดำนะตรงนุดตรงนุดตรงนุดตรงคิดถึงแม่มากเลยครับผม แม่ไปสอบปิ้งลูกกัน ลูกคนเก่งคนเก่งแล้วลูกข่อยคนเก่งหลาย หน้าดำเลยโชว์ให้ท่านผู้ชมดูสิอันไปหมดอันนั้นพี่น้องที่เฮาอันเผาขยะอันที่ว่าขอนไม้เนี่ยนะไปไปไปอันทำขอนไม้น่ะนะนาก็มุดเข้าไปก็ดำท่อนตัวบัดนี้แม่นบ่ล่ะหืมมุดเข้าไปหนาก็ดำตัว อืมถ่ายไปเดี๋ยวแม่จะถ่ายให้ครบแปดนาทีก่อน ใช่ไหมแบบว่ามันเสียเวลาไปอันยามหมู่นะพี่น้องข่อยก็อัน ไปหาหมู่ข่อยก็ไปเต็มเด้พี่น้องไอ้ผู้ใดเบิ่งข่อยก็เพิ่งเบิ่งคลิปเบิ่งอันผู้ใดอันลงเวลาให้ข่อยนะข่อยเบิ่งเต็มเด้เพราะว่าผู้ใดเฮ็ดเขาก็อยากได้เงินคือกันเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดก็อยากได้ผ่านอยากได้อิหยังแต่ว่าของข่อยนี่ก็ได้ค่าขนมเด็กน้อยอยู่เด้พี่น้อง ใช่ไหมลูกฮะแม่ก็ได้ค่าขนมพี่จอดตัวต้องทำทำเพื่อค่าค่าขนมหมาแมวตัวพี่น้องแม่นบ่ล่ะเออก็เป็นการบันทึกความทรงจำดีๆ เอาลูกเอาเต้าใส่ในนี่แม่นบ่ล่ะเฮาก็ได้เบิ่งยามเขาจากไป เวลาเขาไม่อยู่แล้ว เราก็ได้ดูเขาใช่ ได้ดูคลิปเก่าๆเขาอะเนาะอืมเขาก็สร้างความสุขให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะอีหยังนั่น อันนี้เพิ่นซื้ออีหยังนอนี่พ่อใหญ่นี่แหม อ๋อเพิ่นซื้อเฮ็ดอันอันเครื่องทำความอุ่นเพิ่นสิติดติดใส่ติดผนังติพี่น้องขนาดเล็ก เพิ่นว่ายามกลางเว็นนั่นเพราะว่ายามกลางเว็นมัน มันอากาศมันบ่ บ่บ่หนาวปานใดแต่ว่าเพิ่นก็สิเฮ็ดให้ความอบอุ่นให้แมวเพิ่นน่ะนะพี่น้องเออซื้อมาให้แมวได้เดียวเนี่ย ให้แมวกับเมียนอนอยู่ห้องนี้น่ะยามกลางเว็นน่ะนะตอนกลางวันเราก็จะไม่เปิดทั้งบ้านน่ะเนาะเพราะว่ามันมันยังบ่ร้อนปานใดแล้วเจ้าสิไปซื้อให้มันเสียอันนี้เฮ็ดหยังซื้อเล่นหยังเด้พ่อใหญ่นี่ซื้อแต่แนวอันแนวจั่งซี้ นี่มันก็มีช่องมันอยู่แล้วนี่ช่องแอร์ช่องปรับความอุ่นนี่มันก็สิมาตาม สายยาวเลยเนี่ย แต่ว่าแล้วว่าบ่บ่บ่ เปิดอันยามกลางเว็นให้เด็กน้อยมื้อนี้ย้านเขาหนาวโอ้เขาสิหนาวอีหยังเนาะ คักได้เพิ่น ห้องตาหมาตาแมวเพิ่นเด้ เอาไปกัดอะไรของแม่น่ะลูกอะไรอยู่ในนั้นให้แม่ดูจิ อะไรใช่จะหนมไหมลูกอาจะหนมไหม ให้แม่ดูจิจะหนมไหมไม่ใช่จะหนม แล้วเนี่ยให้แม่ดูอะไรน่ะมันเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือเปล่าดูสิให้พ่อซื้ออะไรมาให้ อุ๊ย ขนมพ่ออุ๊ยปลาปลาแม่โอ้โหพ่อซื้อปลามาให้แม่ ปลาโธแม่ลืมเห็นสิได้เอาเข้าช่องฟิตแล้ว ปลานิ่นติพี่น้องเออพ่อใหญ่นี่ซื้อปลานิ่นมา อืมเพิ่นไปว่ามาดพี่น้องอันงวดนี้บ่ได้ไปเอ็นคอตโก้ พ่อใหญ่ไปอัน ไปว่ามาดเออ เพิ่นไปว่าเพิ่นไปซื้ออันปลานิ่นมาให้แม่ตัวนี้โอ้เดี๋ยวแม่สิพาย่างปลาได้บัดสิพากันไปออกย่างปลาได้บัดเฮาก็เห็นอีหลีพี่น้องเขาซั่นเอาเข้าตู้แต่โดนแล้วนี่ โอ้ พ่อใหญ่นี่บ่บอกเลย เนาะ เห็นแต่อันแมวสะกิดจัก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 อยู่โอ้มันเห็นอันนี้สมัยแต่เห็นปลา